วันนี้อากาศดีครับ ใส่ตุ้มกุ้งครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศบ้านอ้ายแอ๋มครับ โอ้ น้ำแห้งขนาดฝั่งนี้ฮะ น้ำแห้งเบิดเลย นี่ครับ บรรยากาศคักขนาดครับ <laughs> น้ำแห้ง นกขาว นกกระยางขาวหลายขนาดยายทง นกกระยางขาวหลายขนาดเด้ นี่ครับ ใส่ตุ้มกับอีพ่อครับ อึ๊บ นี่ครับ ตุ้มกุ้งครับ ปลา โอ้ โยนเลยฮะ โอ้ จะแม่นสบายพี่น้องเอ้ยครับ โยนจุ่มลงเลยหุ่นอันนึงแล้วครับ นี่ครับ บรรยากาศหนองบ้านอ้ายแอ๋มครับ นี่ครับ เลาะไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ครับ สบายสบายครับ แต่ละมื้อครับ หาอยู่หากินครับ อู้ น้ำแห้งเร็วเนาะ กุ้งน้อยหลายขนาดนี้ครับ พุ้นน่ะ งอมๆ แงมๆ นี่ยามมื้อแลงก็ขึ้นแล้วนี่ โอ้ กางมุ้งแล้วพุ้น พึบ แน่ นี่ครับ เหยื่อเฮา
ว่านี่ก็ใส่นี่
ใส่นี่ฮะ ได้อยู่ มันตก ถ้ามันบ่มีมันสิน้อยลงน้อยลงเขาว่าแม่นเหรอ
หายน้อยๆ นะ
โอ้น่ะ นี่ครับ ใส่แล้ว ฮึบ ฮึบ <laughs> โอ้ สบายก็แม่นตุ้มอันนี้พี่น้องเอ้ย โยนจุ่ม โยนจุ่ม <laughs> เอ๊บครับ หลังนี้นี่ครับ อู้ ครับ กระดูกหมานี่พ่อครับ สังเกตครับ ความสบายครับพี่น้องเอ้ย ปานข่วงแหครับ <laughs> หนึ่ง สอง อึ๊บ ดีครับ <laughs> น้ำมันกำลังแห้งครับ นี่ครับ
ตัวงามเนี่ย
โอ้ ตัวนั้นบอนใหญ่ขนาด ฮะ
นี่ตัวงาม ใกล้มา
เออ <laughs> มันจะใกล้มาซ้อมมื้ออื่น นี่ครับ <laughs> ใส่ไปเรื่อยๆ ครับ
ปลาคนวันหาได้ปีนี้
เฮ้ย แม่ ปลามันอยู่ในอันสลัมหั่นนะ
ปลาอะไร
พุ้นน่ะ มันเอาบ่ได้ดอก
บ่หลาย
เอาบ่ได้
กลางมันก็ไล่ออกมาเลยเนาะ
มันบ่มีไผกล้าลงนี่แหละ
เอาย่านหอยคัน
เออ แม่น ไอ้หน่วยลงมื้อนั้นน่ะ อ๋อ ฮู้
พุ้นน่ะ นกกระเต็นกระโตนกินนี่
เพิ่นนะครับ ทีมงานครับ ทีมงานสิไปกรีดยางครับ หัวหน้าเต้ย บักเต้ยกับอีแดง
แน่นอน
เออ นี่ครับ โยนลงไปครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง จุ๋ม นี่
เออ ครับ ปีกายใช่ ปีกายก็ตายบางนึงนะ
เออ
ตาหนเด้
<laughs> นี่ครับ กางมุ้งไงพ่อครับ <laughs> สบายขนาดครับ โอ้ ความสุขบ้านเฮาครับ หาอยู่หากินบ่ได้ไกลเลยนะครับ <laughs> อยู่หน้าเฮือนอ้ายแอ๋มนี่ครับ นี่โยนลงอีพ่อโยนจุ่มเลย นี่ครับ หน้าบ้านอ้ายแอ๋มพอดีครับ แต่ว่าทุ่งนาหม่องนี้มันแห้งนะพ่อเนาะ
ยังมื้อเช้าบ่นะ เออ
หม่องใส่มองอ้ายแอ๋มครับ
ยังมื้อเช้าก็บ่ได้ลงไกลเด้ เอาคันฟอยมาก็ก่อขึ้นแล้วก็ดึงให้รถ
แม่นเหรอ
ไว้ลงจม
ยามมื้อ ยามมายามเอาไม้มาก่อเอาอีพ่อวะ สบาย นี่ครับ หม่องนี้มันหนามครับ เดี๋ยวเฮาเว้นข้ามไปฝั่งนั้น บรรยากาศพี่น้อง ลุยไปครับ <laughs> นี่ครับ น้ำมันแห้ง โอ้ ผักไฮไก่หลายขนาดไหมนี่ นี่ นี่แหละ นี่ครับ <laughs> ข้ามมา
สิใส่ 10 หลังพี่น้อง สิไปใส่พุ้นสี่หลัง ฝากพุ้น
ครับ ใส่ฝากพุ้นพร้อมพุ้นวะ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ใส่ครับ โอ้ น้ำมันข้อน โอ้ย เอาแหมาลงเนาะ
ปลาอยู่นี่หลาย มีปลาหนา คนจะนอนกับคนมาหาแล้ว
สุดยอดบรรยากาศครับพี่น้อง ตะเว็นค่อยตกดินครับ หาอยู่หากินครับ นี่ครับ กางมุ้งแล้ว พึบ แน่ นี่ครับ อันที่ห้อยอยู่นี่บ่แม่นอย่างนี้ครับ เหยื่อมัน <laughs> พกปานอาวุธนี่ครับ ง่ายๆครับ ลงไปจักหน่อยแล้วก็โยนเลย เพราะว่าสบายคู่มื้อนี่ กลางคืนก็บ่ต้องเฝ้าครับ บ้านอ้ายแอ๋มบ่ค่อยมีขี้ลักขโมยกันครับ ฮึบ เนี่ย
โอ้ย
นี่ครับ นี่ โอ้ หม่องนี้ทำเลงามขนาด นี่ครับ <laughs> สุดยอดบรรยากาศครับ อากาศมันเย็นครับ เริ่มเย็นแล้ว
ก็ได้มนต์ซื้อเป็นมัดอันนี้ครับ มัด 500 ปลายอ่ะ
ซื้อหลายเนาะ
10 หลัง
นี่ครับ <laughs> ทำเลแต่ละหม่องง่ายๆครับ หนึ่ง สอง นี่โยนเลยครับ อึ๊บ นี่ เรียบร้อยครับ <laughs> ครับ ทางเทิงแก้งเบ็ดครับ ปู๊ ครับ หาอยู่หากินผู้ใดก็ได้ครับ สนุกสนานกันครับ <laughs> ทางอ้ายแอ๋มครับ ใส่ตุ้มครับ ฝั่งนั้นอีแม่พุ้นนะครับ อันเพิ่นลาวซ่อนปลาน้อยเนาะ อันนั้นเนาะ นะครับ ลาวซ่อนครับ น้ำมันแห้งครับ หาอยู่หากินครับ ชีวิตบ้านๆครับ วิถีชีวิตทำมาหากินแบบบ้านๆครับ
นี่แหละกุ้งเลยอยากหายาก
นี่ครับ หลังนี้ก็ใส่เข้าไปครับ ฮึบ นี่
หลายคนหลายหากิน
แม่นหั่นแหละ คนหากินก็หลาย บ้านเฮา เฮาข่วงผัดมันไปบ่อนตะหม่องไอ้ หม่องฮกๆนี่แหละฮะ หม่องเป็นเปลี่ยนมันก็บ่มาเนาะ ปลามันสลาดอีพ่อวะ มันไปบ่อนตะหม่องไอ้ฮกๆพุ้นครับ
มันเอาแล้วน้ำใส่
นี่ครับ หลังที่ 9 ครับ ทั้งเบิด 10 หลังครับพี่น้อง
14 พุ้นน่ะ
เอาอีพ่อเพิ่นเอา อึ๊บ สิไปใส่ฝั่งนั้นอีกว่าซั่น ฝั่งนี้เอา 10 เนาะ
ได้อยู่
นี่ครับ
สามตัว สี่ตัว สองตัว
หลังนี้ทำเลดีอีกแล้วเพิ่นว่า นี่ครับ บรรยากาศอ้ายแอ๋มสิถ่ายให้เบิ่งรอบๆหนองครับ นี่ครับ ปึ๊บมา พอโยนปึ๊บแล้วนะครับ หนองมันบ่ได้ใหญ่ครับ เอาครับผม คลิปนี้เอาบรรยากาศการใส่ตุ่มกุ้งมาฝากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สวัสดีครับ